สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ สล็อตไม่ยอมแพ้ ชี้เคยมีตัวอย่าง คล็อปชวด ยู ซี แอล แต่ยังได้โอกาส ลั่นขอสู้เต็มที่เพื่อเป้าหมายสูงสุดของฤดูกาล อาเน่ สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจหลังเจอสื่อซักเรื่องอนาคตของตัวเอง ท่ามกลางแรงกดดันที่ถาโถมอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะฟอร์มในพรีเมียร์ลีกที่ชนะได้เพียง หนึ่ง จาก เจ็ด นัดหลังสุด และทีมยังตามหลังจ่าฝูงถึง สิบเจ็ด คะแนน แม้เพิ่งพาหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อ เก้า เดือนก่อน แต่ความไม่แน่นอนเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อทีมมีความเสี่ยงที่จะพลาดโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า ซึ่งเป็นเป้าหมายขั้นต่ำที่สโมสรคาดหวังไว้ เมื่อถูกถามว่าหากพาทีมพลาดตั๋ว ยู ซี แอล จะกระทบต่ออนาคตในตำแหน่งหรือไม่ สล็อตตอบอย่างมีชั้นเชิงว่า มันเป็นคำถามที่ตอบยาก เพราะผมไม่ได้เป็นคนตัดสินอนาคตของตัวเอง แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน และเพิ่งไม่นานมานี้เอง ซึ่งตอนนั้นมันไม่ได้ส่งผลต่ออนาคตของผู้จัดการคนนั้นเลยนะครับ สล็อตอ้างถึงกรณีคล็อปพลาด ยู ซี แอล แต่ยังได้โอกาสพิสูจน์ สิ่งที่อาเน่สล็อตพูดถึงก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่เจอเก้นคล็อปพาลิเวอร์พูลจบอันดับ ห้า ในลีก มีเพียง หกสิบเจ็ด แต้ม และตกรอบในแชมเปี้ยนส์ลีกแบบหมดรูปต่อเรอัลมาดริด แม้จะมีชัยชนะอันยิ่งใหญ่อย่างถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ็ดต่อศูนย์ และบอร์นมัธ เก้าต่อศูนย์ แต่ภาพรวมก็ถือว่าเป็นปีที่น่าผิดหวัง ทว่าคล็อปยังได้รับโอกาสต่อ และสโมสรก็เทงบเสริมแกร่งแดนกลางทันทีในซัมเมอร์นั้น ด้วยการคว้าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิก โซบอสไล ไรอัน กาเฟนแบก และวาตารุ เอนโดเข้ามาแก้ปัญหา สล็อตหวังได้โอกาสแบบคล็อปขอลุยสุดกำลังเพื่อเป้าหมายสูงสุดที่ยังเหลือ อาเน่ สล็อตกล่าวต่อว่าเขารู้ดีว่าสโมสรแห่งนี้ไม่ได้ตัดสินทุกอย่างแค่จากผลการแข่งขันเพียงอย่างเดียว แต่ยังมองถึงพัฒนาการของทีม และพัฒนาการของนักเตะ ซึ่งเป็นแนวทางที่เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลยึดถือมาโดยตลอด ที่สโมสรอื่นอาจมองแค่ผลลัพธ์ แต่ที่นี่ไม่ใช่แค่นั้น สล็อตกล่าว ที่นี่มองทั้งสิ่งที่เรากำลังพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นทีมโดยรวม หรือตัวนักเตะรายบุคคล ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ และผมคิดว่าคุณก็คงเห็นแล้วว่าผมไม่เคยออกมาหาข้อแก้ตัวใดๆเลย ผมแค่พูดตรงๆว่าตอนนี้เป้าหมายสูงสุดที่เราจะทำได้ คือการคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ แม้มันอาจไม่ใช่สิ่งที่เราวางไว้ในช่วงเริ่มฤดูกาล แต่มันคือสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดในตอนนี้ และเราจะพยายามเต็มที่เพื่อคว้ามันให้ได้นะครับ อนาคตยังไม่แน่นอน แต่หัวใจของสล็อตยังไม่ยอมแพ้ แม้สถานการณ์ของอาเน่สล็อตจะเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่เขายืนยันชัดเจนว่าจะไม่ยอมถอดใจง่ายๆ และจะสู้เต็มกำลังกับภารกิจที่เหลือในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะการลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งในสนามและบนตารางคะแนน หงแดงยังมีโอกาสแก้ตัวในศึกยุโรป และถ้าสามารถกู้ฟอร์มกลับมาได้ทันเวลา ไม่แน่ว่าเขาอาจจะได้รับความไว้วางใจ เช่นเดียวกับที่เจอร์เก้นคล็อปเคยได้รับมาก่อนหน้านี้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ปลดฟ้าผ่า สเปอร์สเด้งโทมัส แฟรงค์พ้นเก้าอี้ ฟอร์มรูดหนักจมที่ สิบหก ลุ้นตกชั้นเต็มตัวท็อตแนมฮอตสเปอร์ตัดสินใจปลดโทมัส แฟรงค์พ้นจากตำแหน่งเฮดโค้ชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังผลงานของทีมยังคงย่ำแย่ต่อเนื่อง จนหล่นไปอยู่อันดับ สิบหก ของตารางพรีเมียร์ลีก และอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียง ห้า แต้มเท่านั้น การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังเกมล่าสุดที่ไก่เดือยทองเปิดบ้านพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง ซึ่งเป็นนัดที่ แปด ติดต่อกันในลีกที่ทีมไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย โดยนับรวม สิบเจ็ด นัดหลังสุด สเปอร์ชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับแฟนบอลและบอร์ดบริหาร แฟรงค์เข้ารับงานคุมทีมเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแทนที่อังเก้ที่โดนปลดเช่นกัน แม้ซีซั่นก่อนสเปอร์จะจบอันดับ สิบเจ็ด ด้วยผลงานอันเลวร้าย แต่ยังได้ตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกจากการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งเป็นถ้วยแรกของสโมสรตั้งแต่ปี สองพันแปด แต่การมาของแฟรงค์กลับไม่สามารถเปลี่ยนชะตาทีมได้อย่างที่หวัง ช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลสเปอร์ชนะเพียง หก จาก สิบหก เกมแรก ฟอร์มในเดือนพฤศจิกายนหนักเป็นพิเศษ เมื่อแพ้อาร์เซนอล หนึ่งต่อสี่ และพ่ายฟูแล่ม หนึ่งต่อสอง โดยโดนนำ ศูนย์ต่อสอง ภายในแค่ หก นาที เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังไม่มีวี่แววฟื้นตัว หลังเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดและซันเดอร์แลนด์ก่อนแพ้ต่อบอร์นมัธตกรอบ เอฟ เอ คัพให้แอสตันวิลล่าและโดนเวสต์แฮมบุกสอยคาบ้านทำให้เสียงโห่จากแฟนบอลดังกระหึ่มสนามทุกนัด แม้จะมีช่วงที่เหมือนจะเริ่มตั้งหลักได้จากการเสมอเบอร์ลี่ สองต่อสอง และแบ่งแต้มกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมมันหยด แต่ก็เป็นเพียงแสงริบหรี่เพราะพวกเขาก็กลับไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสอง และล่าสุดก็โดนนิวคาสเซิลดับซ่าอีกครั้ง จนแฟนบอลหมดความอดทนอย่างชัดเจนนะครับ การเสริมทัพก็ไม่ได้ช่วยกู้สถานการณ์เท่าที่ควร ในซัมเมอร์ก่อนเริ่มฤดูกาล สเปอร์จัดหนักคว้าชาบี้ซิมอนและโมฮัมเหม็ดคูดุสมาร่วมทีมในดีลรวมกันกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านปอนด์พร้อมทั้งยืมตัวเจาปาลินยาและโคโลมัวนี่เสริมแกร่ง แต่ปัญหาใหญ่ก็คืออาการบาดเจ็บของ สอง จอมทัพตัวหลักเจมส์แมดิสันที่เจ็บเอ็นเข่าขวาตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลและเดยันคูลูเซฟกี้ที่ยังไม่ได้ลงสนามเลยตลอดซีซั่นนี้ทำให้เกมรุกของทีมอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด สเปอร์พยายามแก้เกมในตลาดหน้าหนาวด้วยการดึงคอเนอร์กาลาเกอร์มาจากแอตเลติโกมาดริดและแบ็กซ้ายอย่างซูซ่าจากซานโตสแต่ก็ยังไม่ทันช่วยอะไรแฟรงค์ได้เลย จากตำนานเบรนท์ฟอร์ดสู่บทสรุปสุดขมในลอนดอนเหนือ โทมัสแฟรงค์สร้างชื่อในวงการฟุตบอลอังกฤษจากการพาเบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และพาทีมรอดตกชั้น สี่ ฤดูกาลติดอย่างสง่างาม แต่บทพิสูจน์ในทีมใหญ่ระดับสเปอร์กลับเป็นอีกโลกหนึ่ง ผลงานที่ไร้ชัยชนะในลีกมา แปด นัดติด และชนะเพียง เจ็ด จาก ยี่สิบหก นัดในพรีเมียร์ลีกทำให้บอร์ดบริหารหมดความอดทน และเตรียมเดินหน้าแผนสำรองหากุนซือใหม่ทันที ตอนนี้สเปอร์กำลังเฟ้นหาทายาทคนใหม่ที่จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ และไม่ให้ทีมต้องตกชั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี โดยคาดว่าจะมีการแต่งตั้งกุนซือขัดตาทัพในเร็วๆนี้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ รอคนที่ใช่ สื่อแฉลิเวอร์พูลอาจยังไม่ปลดสล็อตเพราะกำลังเล็งตัวแทนระดับ World Class ยูเลียน นาเกลมันคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งลิเวอร์พูลอาจยังไม่ตัดสินใจปลดอาร์เน่สล็อตออกจากตำแหน่งกุนซือในตอนนี้ เพราะพวกเขาอาจกำลังรอคนที่ใช่ที่สุดเข้ามารับไม้ต่อในช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าเป้าหมายหลักของบอร์ดบริหารหงแดงคือยูเลียน นาเกลมันเทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมนีคนปัจจุบันนะครับคำถามที่หลายคนตั้งคือทำไมลิเวอร์พูลยังไม่แยกทางกับสล็อตทั้งที่ผลงานดิ่งลงเหวอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกที่ชนะเพียง สาม เกมตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม และคว้าชัยได้เพียง สี่ จาก สิบ นัดแรกในปี สองพันยี่สิบหก เท่านั้น นี่คือหนึ่งในฟอร์มที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ว่าได้ และสิ่งที่น่ากังวลกว่าคือสล็อตดูเหมือนไม่มีแผนรับมือ ไม่มีจุดเปลี่ยน ไม่มีรูปแบบเกมที่ชัดเจน และแนวทางการเล่นก็ไม่มีสิ่งใดให้น่าจดจำ แม้ในมุมสาธารณะเขายังได้รับแรงสนับสนุนจากบอร์ดบริหาร แต่เบื้องหลังจริง ๆ แล้วอาจไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น แหล่งข่าวในอังกฤษวิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลอาจกำลังวางแผนเปลี่ยนแปลงอยู่เงียบๆ แต่ปัญหาคือคนที่ต้องการจริง ๆ อาจยังไม่ว่างในตอนนี้ และสโมสรต้องรอถึงช่วงซัมเมอร์เท่านั้น เป้าหมายตัวจริงยูเลียนนาเกลมัน คนที่หงแดงพร้อมรอ แม้ต้องอดทนถึงหลังจบฟุตบอลโลก ชื่อของยูเลียนนาเกลมันโผล่ขึ้นมาเป็นตัวเต็งในสายตาของผู้บริหารลิเวอร์พูลแบบมีน้ำหนัก เพราะเขาคือหนึ่งในกุนซือที่มีวิสัยทัศน์ตรงกับแนวทางดั้งเดิมของสโมสร โดยเฉพาะสไตล์การเล่นเกมบีบพื้นที่และเพรสซิ่งแบบเข้มข้น ซึ่งเคยเป็นเครื่องหมายการค้าของยุคทองภายใต้การนำของเจอร์เกนคล็อป นาเกลมันวัยเพียง สามสิบแปด ปี แต่ผ่านงานใหญ่ในระดับสูงมาแล้วกับทั้งฮอฟเฟนไฮม์ แอร์เบไลป์ซิก บาเยิร์นมิวนิก และปัจจุบันคือทีมชาติเยอรมนี แม้ขุมกำลังอินซีเหล็กยุคนี้จะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าในอดีต แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าเขาคือเหตุผลหลักที่ทำให้เยอรมนียังถูกจัดให้เป็นทีมลุ้นแชมป์ในฟุตบอลโลก สิ่งที่น่าสนใจคือเขาเคยร่วมงานกับผู้เล่นลิเวอร์พูลในชุดปัจจุบันหลายคนมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไล อิบราฮิมากุนาเต้ และฟลอเรียนเวียตทำให้การปรับตัวน่าจะเป็นไปอย่างราบรื่นหากเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริง และหากพูดถึงความสามารถเฉพาะทาง นาเกลมันถือเป็นกุนซือที่เข้าใจแท็กติกเกมเพรสซิ่งอย่างลึกซึ้ง มีประสบการณ์ปลุกปั้นนักเตะรุ่นใหม่ สร้างทีมให้เล่นได้ทั้งรวดเร็ว ดุดัน และมีระบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่สล็อตยังไม่สามารถถ่ายทอดให้ลิเวอร์พูลชุดนี้ได้เลยนะครับลิเวอร์พูลเลือกอดทนแทนตัดไฟ เพราะเดิมพันครั้งต่อไปต้องสมบูรณ์แบบ ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้จึงไม่น่าแปลกใจหากลิเวอร์พูลกำลังใช้เวลาในช่วงนี้ เพื่อรอให้จิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดลงล็อก เพราะการปลดสล็อตแล้วแต่งตั้งใครสักคนที่ใช่แค่บางส่วน อาจไม่ใช่คำตอบในระยะยาว และหากยูเลียนนาเกลมันพร้อมเปิดตัวหลังฟุตบอลโลกจบลง นั่นอาจกลายเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของหงแดงที่มีทั้งโครงสร้างทีมรุ่นใหม่ และกุนซือที่สามารถปลุกจิตวิญญาณเพรสซิ่งอันทรงพลังกลับคืนมาอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลิเวอร์พูลเร่งเครื่องเต็มสปีดริชาร์ดฮิลส์ลุยล่ากลางดาวรุ่งกาหน้า หลังยื่นข้อเสนอแรกโดนปัดลิเวอร์พูลเดินหน้าลุยตลาดซื้อขายซัมเมอร์ล่วงหน้าแล้วนะครับ และเป้าหมายใหญ่ในครั้งนี้คือการเสริมแกร่งแดนกลางที่กำลังจะเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านอีกครั้ง โดยล่าสุดมีรายงานว่าริชาร์ดฮิลส์กำลังเร่งเจรจาคว้าตัวคาเลบเยเอนคีมิดฟิลด์ดาวรุ่งทีมชาติกาหน้าจากนอร์เจแลนด์ทีมดังในลีกเดนมาร์กแม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะดูเหมือนมีตัวเลือกในแดนกลางเพียงพอ แต่ความจริงแล้วเมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้งสโมสรยังต้องการนักเตะอีกอย่างน้อย หนึ่ง หรือ สอง ราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากวาตารุเอนโดย้ายออกในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งเป็นไปได้สูง ขณะเดียวกันอนาคตของเคอร์ติสโจนก็ยังไม่แน่นอน หลังเคยเกือบย้ายไปอินเตอร์มิลาน ส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดด้วยเหตุนี้ลิเวอร์พูลจึงวางแผนคว้ากองกลางอย่างน้อย สอง รายในตลาดรอบหน้า และหนึ่งในเป้าหมายที่น่าจับตามากที่สุดตอนนี้ก็คือคาเลบเยเอนคีแข้งวัย ยี่สิบ ปีที่ถูกแมวมองของหงแดงจับตาอย่างใกล้ชิดมานานกว่า หนึ่ง ปีแล้วคาเลบเยนคีดาวรุ่งที่แมวมองหงแดงเทใจให้เล่นได้ทั้งกลางรับและแบ็คขวาเยเอนคีเพิ่งอายุครบ ยี่สิบ ปีเมื่อเดือนที่แล้ว แต่โชว์ฟอร์มเกินวัยทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติกาหน้าด้วยความสามารถในการเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งมิดฟิลด์ตัวกลาง มิดฟิลด์รับ และแม้กระทั่งแบ็คขวา ถือเป็นนักเตะที่ครบเครื่องและมีวินัยแท็กติกสูงมากนะครับลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอจริงในวันท้ายๆของตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ถูกปฏิเสธโดยนอร์เจแลงเนื่องจากมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ช้าเกินไปในการหาตัวแทน แม้ว่าตัวนักเตะเองจะเปิดใจอยากย้ายมาเล่นในแอนฟิลด์ก็ตาม อย่างไรก็ตามการปฏิเสธครั้งนั้นไม่ได้ทำให้หงแดงล้มเลิกความพยายาม เพราะล่าสุดมีรายงานว่าริชาร์ดฮิลส์ได้เร่งรัดทีมแมวมองของสโมสรให้เข้าชมเกมของนอร์เจแลนด์ทุกนัดจนจบฤดูกาลเพื่อจับตาดูพัฒนาการของเยเอนคีอย่างใกล้ชิดนอร์เจแลนด์ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่พร้อมเปิดทางให้นักเตะดาวรุ่งก้าวสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นเสมอ และมีความเข้าใจที่ชัดเจนกับนักเตะว่าหากถึงเวลาอันเหมาะสม พวกเขาจะไม่ขวางโอกาสการย้ายทีม โดยดีลของเยเอนคีในช่วงซัมเมอร์นี้คาดว่าจะต้องใช้ค่าตัวสถิติสูงสุดของสโมสร ซึ่งจะอยู่ที่มากกว่า ยี่สิบ ล้านยูโร และลิเวอร์พูลเองก็พร้อมสู้เต็มที่เพื่อคว้าตัวแข้งรายนี้มาให้ได้หลายทีมยุโรปร่วมวง แต่หงเอาจริงที่สุด แม้ลิเวอร์พูลจะจริงจังกับดีลนี้มาก แต่พวกเขาไม่ได้เดินอยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ เพราะยังมีอีกหลายทีมยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจในตัวเยเอนคีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี อาร์เซนอล ไบรตัน รวมถึง สอง ทีมแกร่งจากเยอรมนีอย่างแอร์เบไลป์ซิกและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เยเอนคีพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว คือการมีไมเคิลเอสเซียง อดีตกองกลางระดับตำนานของเชลซี คอยเป็นทั้งผู้ช่วยโค้ชและที่ปรึกษาใกล้ชิด ซึ่งทำให้เขามีวินัยสูงและมองเกมอย่างผู้ใหญ่ แม้จะเพิ่งอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ หงแดงรื้อแฟ้มเก่าลิเวอร์พูลจ้องดึงพูลิซิชคืนพรีเมียร์ลีกหลังสัญญากับมิลานยังไร้ความคืบหน้าลิเวอร์พูลกลับมาให้ความสนใจคริสเตียนพูลิซิชอีกครั้ง หลังปีกทีมชาติสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับสถานการณ์ไม่ชัดเจนเรื่องสัญญาใหม่กับ เอ ซี มิลาน แม้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าใกล้จะบรรลุข้อตกลง แต่ผ่านไปกว่า สาม เดือน กลับยังไม่มีข้อเสนอเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ตัวนักเตะเริ่มรู้สึกงงกับท่าทีของต้นสังกัดนะครับ รายงานจากตุโตเมอร์กาโตระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตาใกล้ชิด เพราะแม้พูลิซิชจะยังเหลือสัญญากับมิลานถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งทำให้ทีมดังจากอิตาลียังถือไพ่เหนือกว่าในเชิงการเจรจา แต่การที่เพื่อนร่วมทีมได้รับการต่อสัญญาไปก่อน อาจส่งผลต่อความรู้สึกของนักเตะที่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในฝั่งของตัวเอง ถึงกระนั้นแหล่งข่าวระบุว่าพูลิซิชยังรู้สึกมีความสุขดีกับชีวิตในเมืองมิลาน และคาดว่าบอร์ดบริหารของรอสโซเนรีจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในไม่ช้า ฟอร์มแรงในเซเรียอาดึงดูดบิ๊กทีมฤดูกาลนี้พูลิซิชกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้ง โดยยิงไปแล้ว สิบ ประตูจาก ยี่สิบ นัดรวมทุกรายการ และยังสร้างโอกาสและผ่านบอลได้อย่างแม่นยำ กลายเป็นหนึ่งในตัวรุกที่โดดเด่นที่สุดของทีมลิเวอร์พูลรู้ดีถึงศักยภาพของนักเตะรายนี้ เพราะเขาเคยยิงใส่หงแดงมาแล้วถึง สาม ครั้งตลอดอาชีพ รวมถึงในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่ซานซิโร่เมื่อซีซั่นก่อน ซึ่งแม้ลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายชนะ สามต่อหนึ่ง แต่พูลิซิชก็เป็นคนยิงเบิกร่องให้มิลานในเกมนั้น ฟอร์มในเกมใหญ่และศักยภาพในการทำเกมรุกที่สม่ำเสมอ คือจุดที่ทำให้ทีมสเกลของลิเวอร์พูลยังคงติดตามเขาอย่างใกล้ชิดนะครับ ค่าตัวไม่โหด ค่าเหนื่อยรับไหว แต่ต้องระวังอาการบาดเจ็บ ในแง่การเงิน ดีลนี้ถือว่าไม่ใช่ภาระใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลนะครับ คริสเตียนพูลิซิชรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราว แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งยังห่างจากเพดานค่าจ้างของทีม และสามารถเพิ่มได้โดยไม่ทำลายโครงสร้างภายใน ขณะที่ค่าตัวประเมินล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบจุดสอง ล้านปอนด์ ซึ่งยังอยู่ในกรอบการลงทุนปกติของสโมสรในช่วงตลาดซัมเมอร์ แต่สิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างจริงจังคือเรื่องความฟิตของพูลิซิช นับตั้งแต่ต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เขามีประวัติอาการบาดเจ็บถึง เจ็ด ครั้ง แม้แต่ละครั้งจะไม่ได้พักนาน แต่เมื่อนับรวมแล้วก็เพียงพอให้ลิเวอร์พูลต้องคิดหนัก เพราะนโยบายเสริมทัพช่วงหลังของหงแดงภายใต้ยุคใหม่ ให้ความสำคัญอย่างมากกับความพร้อมใช้งานของนักเตะพอๆกับฝีเท้านะครับ สถานะในยุโรปจะชี้ชะตาดีลนี้ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่อาจกำหนดอนาคตดีลนี้ คือสถานะของลิเวอร์พูลในฟุตบอลยุโรป อาเน่สล็อตเคยกล่าวชัดเจนว่าการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมีผลกระทบอย่างมากต่อแผนเสริมทัพ ซึ่งหากยังไม่การันตีพื้นที่ ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้า อาจทำให้ดีลกับพูลิซิชต้องรอดูสถานการณ์ก่อน ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่ใช่ดีลที่เข้าสู่ขั้นตอนเจรจาอย่างจริงจัง แต่ก็ถือว่าอยู่ในเรดาร์ของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล ซึ่งเป็นอีกทีมที่จับตามองเขาอย่างใกล้ชิดเช่นกันนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สล็อตเปิดใจครั้งแรกรับลิเวอร์พูลคิดถึงหลุยส์ ดิอาซแต่ยังมองว่าโดนตัดสินไม่ยุติธรรม ยันถ้าอีซักฟิตเรื่องคงไม่เป็นแบบนี้อาเน่สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับแบบตรงไปตรงมาในงานแถลงข่าวว่าทีมของเขาคิดถึงหลุยส์ ดิอาซอดีตแนวรุกตัวจี๊ดที่กำลังระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรงกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าคำวิจารณ์เกี่ยวกับแนวรุกชุดใหม่ของหงแดงในฤดูกาลนี้นั้นไม่ยุติธรรมเท่าที่ควรนะครับแม้ลิเวอร์พูลจะยิงรวม ยี่สิบเอ็ด ประตูจาก เจ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการ แต่ฟอร์มการล่าตาข่ายตลอดทั้งฤดูกาลกลับตกลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยปัจจุบันพวกเขาทำได้ สี่สิบ ประตูจาก ยี่สิบห้า เกมพรีเมียร์ลีกซึ่งน้อยกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึง ยี่สิบ ประตู และถูกอีก ห้า ทีมในลีกแซงหน้าเรื่องจำนวนประตูรวมไปแล้ว หนึ่งในปัจจัยหลักคือการที่อเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าค่าตัวสถิติอังกฤษเจออาการบาดเจ็บเล่นงานต่อเนื่องทำให้ได้ลงสนามเพียง สิบหก นัด และยิงไปแค่ สาม ประตู ขณะที่ฮูโกเอกิติเก้ดาวยิงค่าตัว เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์เริ่มปรับตัวได้และยิงไปแล้ว สิบห้า ลูกจาก สามสิบสาม นัด แต่ก็ยังไม่สามารถยกระดับแนวรุกทั้งระบบได้เต็มที่ ในรายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟอร์ม drop ลงอย่างน่าตกใจ โดยยิงได้แค่ หก ประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้ และมีเพียงลูกเดียวหลังจากเดือนพฤศจิกายน ขายดิอาซผิดหรือไม่ สล็อตตอบชัด ถ้าอีซักไม่เจ็บคงไม่มีใครถามแบบนี้ หลายเสียงเริ่มตั้งคำถามถึงการปล่อยหลุยส์ดิอาซไปให้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ด้วยค่าตัวราว หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์เพราะปีกชาวโคลอมเบียยิงไปแล้ว สิบแปด ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์จาก สามสิบ นัดให้กับยักษ์ใหญ่เยอรมัน หลังจากเพิ่งมีส่วนร่วมกับ ยี่สิบห้า ประตูให้ลิเวอร์พูลในซีซั่นก่อน เมื่อถูกนักข่าวถามว่าคิดถึงดิอาซไหม สล็อตตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า คุณย่อมคิดถึงนักเตะที่เก่งแบบเขาอยู่แล้ว เขามีบทบาทสำคัญกับเรามากในฤดูกาลที่แล้ว แต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่มีอิทธิพลต่อทีม เราเสียผู้เล่นคนอื่นไปด้วย และเราก็ได้คนใหม่ที่ดีไม่แพ้กันเข้ามาทดแทน บางทีมันน่าจะยุติธรรมกว่านะครับ ถ้าอีซักฟิตสมบูรณ์ตั้งแต่ต้น เราจะยังมานั่งคุยกันเรื่องนี้หรือเปล่า สล็อตเผยเบื้องหลังดีลขายดิอาซลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่สร้างความยั่งยืน ไม่ใช่ใช้เงินทุ่มแบบไร้ขีดจำกัด อาเน่สล็อตยังกล่าวถึงกรณีการขายหลุยส์ดิอาซให้บาเยิร์นมิวนิกโดยมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนถึงแนวทางของลิเวอร์พูลในยุคนี้ ซึ่งเน้นความยั่งยืนมากกว่าการตามกระแสตลาดเหมือนทีมระดับท็อปอื่นๆในพรีเมียร์ลีกหลุยส์ดิอาซคืออีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลบริหารสโมสรอย่างไร สล็อตกล่าว เมื่อมีข้อเสนอมหาศาลเข้ามาสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปี สโมสรแห่งนี้ซึ่งยึดหลักการสร้างทีมอย่างยั่งยืน ก็เลือกที่จะตอบรับข้อเสนอนั้น และเราคือหนึ่งในไม่กี่สโมสรในพรีเมียร์ลีกระดับหัวตารางที่กล้าทำแบบนี้นะครับ แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจมาก เพราะแม้เราจะไม่ใช่ทีมที่ใช้เงินบ้าคลั่งเหมือนใครบางทีม เรายังสามารถประสบความสำเร็จในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้ด้วยแนวทางนี้ สล็อตยกนิ้วให้ดิอาซฟอร์มดุที่บาเยิร์นไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมาย แม้จะต้องยอมเสียผู้เล่นคนสำคัญออกไป แต่กุนซือชาวดัตช์ยังกล่าวด้วยความเคารพและให้เครดิตกับอดีตลูกทีมอย่างเต็มที่ เขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบาเยิร์นและพูดตามตรง มันไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจสำหรับผมเลยนะครับ สรุปสล็อตยังยืนกรานเชื่อมั่นในทีมที่มี แม้โดนเปรียบเทียบกับอดีต แม้แนวรุกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้จะยังไม่สามารถทดแทนผลงานของซีซั่นก่อนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยเฉพาะการขาดลุยดิอาซที่กำลังโชว์ฟอร์มเดือดในเยอรมัน แต่อาเน่สล็อตยังยืนยันว่าเขาและสโมสรเลือกทางเดินที่เหมาะสมกับแนวคิดระยะยาว และยังเชื่อว่าเมื่ออเล็กซานเดอร์อีซักกลับมาฟิตเต็มร้อยและโครงสร้างทีมลงตัวลิเวอร์พูลจะกลับมาเป็นหนึ่งในแนวรุกที่อันตรายที่สุดอีกครั้งแน่นอนนะครับ ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ไมเคิลโอเว่นชี้ปัญหาแปลกที่ทำหงแดงสะดุดซ้ำซาก ฟันธงเรื่องสภาพจิตใจคือจุดพังของลิเวอร์พูล ไมเคิลโอเว่นอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับฟอร์มของหงแดงในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าช่วงท้ายเกม ซึ่งเขายอมรับว่าอธิบายไม่ได้ และดูเหมือนจะกลายเป็นกับดักทางจิตใจของทีมเข้าไปทุกทีนะครับแม้ลิเวอร์พูลจะมีขุมกำลังที่เปี่ยมคุณภาพ แสดงให้เห็นจากฟอร์มในเวทียุโรปที่ยังคงแข็งแกร่ง แต่ในพรีเมียร์ลีกผลงานกลับสวนทางอย่างชัดเจน โดยทีมที่เคยคว้าแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน ตอนนี้ชนะได้เพียง หก จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดเท่านั้น โอเว่นชี้ชัด หงพังท้ายเกมเพราะเชื่อว่าต้องเสียประตู โอเว่นกล่าวผ่านพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นส์ว่าหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียหายหนักในฤดูกาลนี้ คือการเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป เพราะหงแดงกลายเป็นทีมที่เสียประตูแพ้ในช่วงทดเจ็บบ่อย และหากเกิดขึ้นอีกครั้งเดียว จะกลายเป็นทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ด้านนี้ทันที มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากเลยนะครับ และพอมันเกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้ นักเตะจะเริ่มรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นอีกแน่ๆ โอเว่นกล่าว ตอนนี้ลิเวอร์พูลเวลาเล่นเกมรับท้ายเกม พวกเขาคงคิดในใจว่าเราจะเสียประตูแน่ๆ เพราะมันเกิดขึ้นตลอด และมันยากมากที่จะสลัดความคิดแบบนั้นออกไปจากหัว โอเว่นอธิบายว่าในฟุตบอลความเชื่อมั่นส่งผลอย่างใหญ่หลวงกับผลงานในสนาม ถ้าคุณกดดันคู่แข่งช่วงท้ายเกม แล้วรู้สึกว่าเราจะยิงได้แน่ๆ มันต่างจากแค่หวัง เพราะมันเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังมากนะครับ แต่ลิเวอร์พูลในตอนนี้กลับเป็นอีกด้าน พวกเขาไม่ได้หวังแค่ไม่เสีย แต่กลับกลายเป็นเชื่อไปแล้วว่าต้องเสีย และนั่นคือจุดที่แย่มาก โอเว่นชี้ลิเวอร์พูลไม่ได้หมดแรง แต่หมดความมั่นใจ ไม่ใช่ปัญหาฟิตเนส แต่คือปัญหาจิตใจ ไมเคิลโอเว่นยังเน้นย้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลไม่ใช่เพราะสภาพร่างกายที่ย่ำแย่หรือความฟิตที่ถดถอย แต่เป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆ ที่ค่อยๆ บ่อนทำลายความมั่นใจของทีมในช่วงท้ายเกม มันไม่ใช่ว่าพวกเขาฟิตไม่พอ เพราะลิเวอร์พูลพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเล่นได้ทั้งเกม โอเว่นกล่าว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องของจิตวิทยา การควบคุมความคิดในสถานการณ์กดดัน และยิ่งคุณปล่อยให้มันเกิดขึ้นซ้ำๆ ความเชื่อในแง่ลบก็จะฝังลึกลงไป เรื่อยๆ มันแปลกก็จริง แต่ถ้าหงแดงไม่รีบแก้จุดนี้ให้ได้ มันจะกลายเป็นวงจรอันตรายที่ยากจะแก้ไขในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้นะครับ สล็อตเจออีกหนึ่งปัญหาใหญ่ ไม่มีม้านั่งแบบฤดูกาลก่อน โอเว่นยังชี้อีกว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดในปีนี้คือความลึกของทีมที่หายไป โดยเฉพาะในแนวรับและตำแหน่งสำรองที่ขาดความมั่นใจและศักยภาพแบบที่เคยมี อาเน่สล็อตเจอกับความยากลำบากในการเปลี่ยนเกม โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่ควรจะมีตัวสำรองมาลงปิดจ็อบ แต่ในหลายเกมกลับไม่มีใครสามารถยกระดับได้จริง โอเว่นระบุว่าสล็อตเองก็เหมือนไม่เชื่อใจวาตารุเอนโดอีกต่อไป ทั้งที่แข้งญี่ปุ่นรายนี้เคยเป็นตัวปิดทองหลังพระให้ทีมได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลก่อน แม้แฟนบอลบางส่วนจะหวังว่าการกลับมาของนักเตะตัวหลักจากอาการบาดเจ็บจะช่วยเติมพลังและเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ แต่โอเว่นก็ไม่เชื่อว่ามันจะแก้ปัญหานี้ได้ทันที ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ สล็อตคิดหนัก คาด สิบเอ็ด ตัวจริง หงแดงไร้โซบอสไลบุกซันเดอร์แลนด์ เคอร์ติสโจนจะเล่นกลางหรือยืนแบ็คขวา ลิเวอร์พูลมีเรื่องให้ต้องปวดหัวอีกครั้งนะครับ ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกเยือนถิ่นซันเดอร์แลนด์ หลังจากต้องเสียโดมินิกโซบอสไลไปจากโทษแบน ส่งผลให้อาเน่สล็อตจะไม่มีนักเตะที่ลงสนามมากเป็นอันดับ สอง ของทีมในซีซั่นนี้รองจากเวอร์จิลฟานไดค์ การขาดโซบอสไลถือเป็นแรงกระแทกหนักสำหรับแผงมิดฟิลด์หงแดง และที่แย่ไปกว่านั้นคือลิเวอร์พูลยังหมดสิทธิ์ใช้งานแบ็คขวาอาชีพทั้งสองราย ทั้งคอนเนอร์แบรดลีย์และฟริมปงที่ยังเจ็บยาว สถานการณ์นี้ทำให้เคอร์ติสโจนกลายเป็นตัวเลือกที่มีโอกาสถูกดันกลับมาเป็นตัวจริงมากที่สุด แต่คำถามคือเขาจะได้ลงเล่นตรงไหนกันแน่ วางโจนเล่นแบ็คขวาหรือดันเข้าแดนกลางดี ในเกมล่าสุดที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้แบบน่าเจ็บใจ สล็อตเลือกใช้งานชุดเดิมแบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แต่ในเกมนี้ที่ตัวเลือกยิ่งน้อยลงไปอีก การหมุนเวียนนักเตะอาจถูกจำกัดเหลือเพียงตำแหน่งเดียว และนั่นอาจเป็นช่องทางให้โจนได้กลับมา หากสล็อตเลือกให้โจนรับบทแบ็คขวาแทนโซบอสไลโดยตรง ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะส่ง สิบเอ็ด ตัวจริงดังนี้ อลิสงเบเกอร์ เคอร์ติสโจน อิบราฮิมากูนาเต้ เวอร์จิลฟันไดค์ มิลอช เคอร์เคส ไรอัน กาเฟนแบ็ก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลา ฟลอเรียน เวียต โคดี้ กักโป และฮูโก เอกิติเก้ แต่ถ้าให้เอนโดยืนแบ็ก โจนจะได้เล่นในแดนถนัด ถึงแม้คาวิน แรมซี่จะถูกตัดออกจากแผนแบบชัดเจนในงานแถลงข่าวก่อนเกม แต่อาเน่สล็อตเองก็ได้เอ่ยชื่อวาตารุเอนโดขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวา หากใช้เอนโดในบทบาทนี้จะทำให้โครงสร้างเกมรับดูแน่นขึ้น โดยเฉพาะการรับมือกับชาวบี้ปีกความเร็วสูงของซันเดอร์แลนด์ที่เคยยิงใส่หงแดงมาแล้วในเกมเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนธันวาคม ขณะเดียวกันโจนก็จะสามารถถูกดันกลับไปเล่นในแผงมิดฟิลด์ซึ่งจะเปิดทางให้ดึงแม็กอลิสเตอร์ขึ้นไปเป็นตัวรุกเบอร์สิบและถอดกักโปออกชั่วคราว ในแผนนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลอาจออกมาแบบนี้ อลิสงเบเกอร์ วาตารุเอนโด เวอร์จิล ฟันไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้ มิลอช เคอร์เคส ไรอัน กาเฟนแบก เคอร์ติส โจน โมฮัมเหม็ด ซาลา อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ฟลอเรียน เวียต และฮูโก เอกิติเก้ ยังต้องลุ้นสล็อตจะหมุนหรือไม่ เพราะโปรแกรมโหดกำลังจะมาลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงกรำศึกหนัก โดยมีโปรแกรมลงเล่นถึง สาม นัดใน เจ็ด วัน ซึ่งรวมถึงเกม เอฟ เอ Cup ที่ต้องเจอกับไบรตันในไม่กี่วันหลังจากนี้ ทำให้โอกาสที่อาเน่สล็อตจะ rotation ก็ยังเป็นไปได้ แต่ด้วยเป้าหมายหลักคือการเก็บแต้มในพรีเมียร์ลีกเพื่อลุ้นท็อป ห้า และตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีก การเปลี่ยนแปลงทีมมากเกินไปอาจไม่ใช่คำตอบ ทางเลือกที่ง่ายที่สุดและปลอดภัยที่สุดสำหรับตอนนี้ จึงอาจเป็นการส่งเคอร์ติสโจนลงเล่นแทนโซบอสไลแบบตรงตัวในตำแหน่งแบ็คขวา และค่อยดูสถานการณ์เกมค่อยๆ ปรับหมากกันไปนะครับ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ หงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ